สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอท่าลี่ ขอนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับสินค้าเกษตร และพื้นที่ในการดำเนินโครงการ ตามโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของอำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยกันนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะทำงานระดับอำเภอ ได้คัดเลือกบ้านอาฮี หมู่ที่หนึ่ง ตำบลอาฮี อำเภอท่าลี่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีเกษตรกรปลูกมะขามหวานเป็นพืชเศรษฐกิจ มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า สองล้านบาทต่อปี เป็นพื้นที่ในการดำเนินงานโครงการครับ เรามาทำความรู้จักกับบ้านอาฮี พอสังเขปดังนี้นะครับ บ้านอาฮีหมู่หนึ่ง มีพื้นที่รวมประมาณ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ หรือ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ในตำบลอาฮี ห่างจากตัวอำเภอท่าลี่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ สิบสอง กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียง ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับบ้านอาฮีหมู่ที่หก ตำบลอาฮี ทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านน้ำพานหมู่ที่สาม ตำบลอาฮี ทิศใต้ติดต่อกับบ้านหนองปกติหมู่ที่ห้า ตำบลอาฮี และทิศตะวันตกติดต่อกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำเหืองเป็นเส้นแบ่งพรมแดน สำหรับบ้านอาฮีหมู่ที่หนึ่ง มีจำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบแปด คน ห้าร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน แบ่งเป็นเพศชาย สามร้อยหกสิบแปด คน เพศหญิง หกร้อยเก้าสิบ คน โดยมีสัดส่วนการประกอบอาชีพดังนี้ อาชีพเกษตรกรจำนวน สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือน อาชีพรับจ้างจำนวน หนึ่งร้อย ครัวเรือน อาชีพค้าขายจำนวน แปดสิบเก้า ครัวเรือน และอาชีพรับราชการจำนวน ห้าสิบ ครัวเรือน บ้านอาฮีมีพืชเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ ข้าวนาปี มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ไร่ มะขามหวานประมาณ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ และยางพาราประมาณ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ สำนักงานเกษตรอำเภอท่าลี่และกลุ่มเกษตรกร ได้จัดเวทีวิเคราะห์สภาพแวดล้อม และปัญหาของหมู่บ้าน โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis และแผนผังก้างปลา หรือ Fishbone Diagram ซึ่งได้ผลการวิเคราะห์ดังนี้ จากการวิเคราะห์แผนผังก้างปลา ปัญหาของเกษตรกรก็คือมีความต้องการในการขายมะขามให้ได้ราคาสูง และจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมด้วยเทคนิคของ SWOT ได้ผลดังนี้ ชุมชนมีจุดแข็งดังนี้ หนึ่ง พื้นที่ที่มีความเหมาะสมกับการปลูกมะขาม สอง เกษตรกรมีองค์ความรู้ในการผลิตมะขามเป็นอย่างดี สาม เกษตรกรมีพื้นที่ในการปลูกมะขามเป็นของตนเอง สี่ มีผลผลิตมะขามทุกปี สำหรับจุดอ่อนของชุมชนมีดังนี้ หนึ่ง ขาดการรวมกลุ่มในการดำเนินการ สอง มีต้นทุนในการผลิตสูง สาม ขาดแหล่งเงินทุนในการดำเนินงาน สี่ ขาดแคลนแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร โอกาสของชุมชนมีดังนี้ หนึ่ง มีตลาดรองรับสินค้าที่ชัดเจน สอง มีแรงงานเพียงพอ สาม มีสถาบันการเงินและกองทุนที่สนับสนุน สี่ ส่วนราชการให้ความสำคัญกับชุมชน สำหรับอุปสรรคของชุมชนที่พบมีดังนี้ หนึ่ง สภาพอากาศที่แปรปรวน สอง การระบาดของศัตรูพืชได้แก่โรคและแมลง สาม การตัดราคาของพ่อค้าคนกลางที่เข้ามารับซื้อผลผลิตในพื้นที่ สำหรับการดำเนินการปัจจุบันนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอท่าลี่และกลุ่มเกษตรกรอยู่ระหว่างการดำเนินการพัฒนาโครงการ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรม และในครั้งหน้าเราจะนำทุกท่านกลับมาติดตามความก้าวหน้าของโครงการณบ้านอาฮีหมู่ที่หนึ่งแห่งนี้ สำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด สำนักงานเกษตรอำเภอท่าลี่ขออภัยมาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและการรับชม จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ